มันไม่ใช่แค่สูญเสียชีวิตคนคนหนึ่งแต่มันสูญเสียจิตใจของคนที่ยังอยู่อีก อาม่าขอร้องยมบาลนะ ว่าให้เอาอาม่าไปแทนเถอะแล้วส่งหลานกลับคืนมา เขาจบมาปุ๊บเขาบรรจุเขาเป็นหมอเขาจะได้เงินเดือนเท่านี้ได้ค่าตอบแทนเท่านี้ทางมหาวิทยาลัยมีนโยบายมีข้อเสนอยังไงมา พอสูญเสียตรงนี้ไปมันไม่ใช่แค่สูญเสียชีวิตคนคนหนึ่งแต่มันสูญเสียจิตใจของคนที่ยังอยู่อีก มากเลย พี่ต้องทนฟังเสียงร้องไห้ของกงอายุ80พี่ต้องทนฟัง อาม่า บอกพี่ว่า อาม่าขอร้องยมบาลนะ ว่าให้เอาอาม่าไปแทนเถอะแล้วส่งหลานกลับคืนมา ซึ่งอ่ะเราก็เข้าใจในเรื่องของอารมณ์ใช่ไหมแล้วพี่ต้องประคองลูกอีก2คนกับสามีที่แบบ อ่ะ แบบ ทุกอย่างมันหมดไปเพราะว่า เราเคยอยู่ด้วยกัน5คนใช่ไหมล่ะมันมีอะไรตรงนั้นตรงนี้คือมันประเมินไม่ได้แต่ในสิ่งที่มข.ที่จะต้องรับผิดชอบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันประเมินได้ ใช่ไหมคะเป็นประเมินเป็นตัวเลขได้ว่า หมอคนหนึ่งที่จบออกมาแล้วก็ได้งานทำแน่ๆเขาก็ต้องใช้ทุนใช่ไหมได้เข้ารับราชการได้งานทำแน่ๆเนี่ยเขาจะมีรายได้มีค่าตอบแทนเท่าไหร่จนถึงเมื่อเขาเกษียณอายุราชการ เขาตรงนี้คือมัน เราอยู่กับความเป็นจริงไง ใช่ไหมเราอยู่กับความเป็นจริงว่า เราไม่เราเรื่องของอารมณ์เรื่องของอะไรเนี่ย เราเข้าใจทุกๆฝ่าย คือเหมือนอโหสิกรรมทางธรรมอะไรเงี้ยแต่ในทางโลกก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงใช่ไหมคะว่าโอเค ก็เลยตรงนี้แหละที่ บอกว่าเราไม่อยากถูกทำร้ายซ้ำซ้อน กับสิ่งที่มันเลือกได้เนาะ แล้วพี่ไม่เคยแบบนึกว่าแบบเฮ้ยแบบถ้าเกิดกับใครล่ะเกิดกับคุณล่ะกับใครมันก็ไม่ควรเกิดไง แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันมีหลากหลายเรื่องราวมากที่มันเกิดในสังคมแล้วเราก็ได้ยินกันเสมอว่าอ่ะ เสียใจนะต่อไปจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก แต่ไม่เคยมีเคสไหนที่บอกว่าเราจะรับผิดชอบ ให้ดีที่สุดให้ถึงที่สุด แล้วก็ประเมินออกมาได้ว่า เป็นยังไงต้องรับผิดชอบแบบไหนอะไรยังไง อธิการเองก็เป็นหมอเนาะคือทุกคนเป็นหมอในแวดล้อมเป็นหมอเนี่ยรู้หมดแหละว่า การเป็นหมอคนนึงเนี่ยเขาจะมีคุณภาพชีวิตแบบไหน ใช่ไหม พี่ก็เลยว่าเอาตามความเป็นจริงว่า ถ้า น้องอายเขาอยู่ณตรงนี้เนี่ยเขาจบไปเขาทำงานเขานู่นนี่เนี่ยเขาจะมีอะไรที่มันชัดเจนเพราะมันชัดเจนอยู่แล้วไงว่าเขาจบมาปุ๊บเขาบรรจุเขาเป็นหมอเขาจะได้เงินเดือนเท่านี้ได้ค่าตอบแทนเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นน่ะ พี่ก็เลยว่าอยากจะ ฟังว่า ทางมหาวิทยาลัยมีนโยบายหรือว่ามีข้อเสนอยังไงมา คือมันเกิดจากว่าวันแรกเนี่ย ที่ รดน้ำศพเนาะคือน้องเขาเสียวันที่10แล้วก็ได้เริ่มดำเนินการจริงคือวันที่11รดน้ำศพแล้วก็สวด มันก็จะมีเจ้าหน้าที่ในขณะที่เราเบลอๆอยู่อ่ะมันก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาแบบเอกสารให้เซ็น
อืม
บอกว่าอันนี้เรามาจากสำนักงานอธิการบดีนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับแพทย์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคณะพยาบาล
อืม
เราก็จะมีเงินช่วยเหลือของ นักศึกษาของสวัสดิการนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็ให้คุณแม่เซ็นไว้ก่อนเพราะว่ามันจะต้องทำเรื่องเขาจะทำเรื่องไว้ให้ก่อนอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ พี่ก็อ่ะ เซ็นก็เบลอๆนั่งเบลอๆก็เซ็นไป
เขาได้ให้คำตอบไหมล่ะคะว่าเงิน130,000เนี่ยจะได้รับจะมอบให้เราจริงๆเมื่อไหร่เงินก้อนนั้นนะคะ
แล้ว ก็ไม่ได้บอกก็หมายถึงว่าให้เราทำให้เรายื่นเอกสารไปเขาบอกว่าทำเรื่องประมาณเดือนเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โดยที่จะแบ่งเข้าบัญชีของพ่อครึ่งนึงแม่ครึ่งนึงคนละ 65,000ตรงนั้นคือณเวลานั้นเนี่ยพี่ไม่ได้ใส่ใจ
อืม
ในตรงนั้นเพราะว่าเราโฟกัสที่เรื่องของลูกก่อนคือพี่อะยังไงก็ได้ขอให้ลูกพี่ปลอดภัย
อืม
ไม่ว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะไปถ้าเขาไปก็ขอให้เขาไปแบบปลอดภัย
อืม
นะคะพี่ก็โอเคแต่ มาสะกิดใจ คืออธิการไม่ได้มาคืออธิการไม่ได้มาเลยนะคือแบบ ก็จะส่งแต่ ด่านหน้าที่มารับหน้าเสือ ก็คือ
ไม่ได้มาร่วมงานไม่ได้มาเผาศพเลย
ไม่ได้มาร่วมงานไม่ได้มาเผาก็เขาก็แจ้งว่าอธิการไม่สบายอธิการป่วยอะไรเงี้ยก็ว่าไปก็ไม่ว่ากัน
อืม
แต่วันเผา ในขณะที่วันที่15ค่ะกำหนดการของพี่ก็คือแบบในขณะที่พี่กำลัง ชักศพน้องเขาเรียกว่าชักศพน้องใช่ไหมไปขึ้นเมรุอะไรเงี้ย หลังจากนั้นมีข่าวที่ออกมาเผยแพร่เราก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นนะเนาะก็มีเผยออกข่าวมาว่า มีการผู้ว่าได้ออกมาแถลงได้ออกมาพูดคุยเรื่องนี้ตอนบ่าย 2ของวันที่15ก็มาพูดถึงเรื่องของคดีเรื่องของอะไรก็บอกว่ามข.ได้คุยกับอธิการแล้วมข.อธิการก็แจ้งว่าเนี่ยมข.ได้ดูแลทั้งสองครอบครัวอย่างดีที่สุดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ พอหลังจากพิธีอะไรต่างๆเนี่ยพี่ก็เอาเงินมอบเงินให้กับหน่วยงานต่างๆแทนน้องอายเขาว่าให้มูลนิธิคณะแพทย์มูลนิธิอะไรก็ว่าไป พอเสร็จจบปุ๊บ ปรากฏว่าทั้งมหาลัยถือป้ายอ่ะ
130,000มาเลย
ใช่
มามอบให้คุณแม่
เขาให้อากงอาม่าคุณแม่พ่อ พี่ก็อ่ะมายังไงแต่ว่าคือเราก็ให้เกียรติกับทุกคนนะเนาะ
อืม
มาบอกให้ก็ให้ถ่ายรูป
อืม
ก็ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายแล้วก็ยังไงก็ได้คือขอให้ทุกคน
แล้วก็ทำตามกระบวนการของเขาทุกอย่าง
สบายใจมากที่สุดนั่นแหละอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อยากทำอะไรก็ทำอยากมาจัดงานอยากจะหาพิธีกรเองก็หามาอยากจะหาช่างภาพเองก็หามาอะไรเงี้ย เสร็จ พอถ่ายรูปเสร็จ พอเผาเสร็จ ผู้บริหารคือในทางเรียนมันก็เบลอๆนะไม่ทราบว่าก็คือเป็นอาจารย์แพทย์แหละแต่ว่าไม่จำไม่ได้ว่าตำแหน่งอะไรท่านก็เดินมาบอกว่าอ่ะโอเค นะครับ มีอยากจะบอกคุณแม่ว่า มีหลวงพ่อ ท่านหนึ่งที่ชาวมข.นับถือเนี่ย มาหาบอกว่าน้องอายไปเข้านิมิต น้องอายไปเข้านิมิต ท่านก็เลยจะมาสวดให้แต่ท่านมาไม่ทันบ่ายโมงท่านก็เลยแผ่เมตตาให้ ก็ถือว่า น้องอ่ะ ไปเป็นนางฟ้าแน่นอน
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆ สามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ